Sit down เร็ว
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม คลิปนี้มาดามติ้งพาคุณผู้ชมมาเดินชม
Off Off
ใบไม้เปลี่ยนสีที่เมืองแคลการีประเทศแคนาดานะคะ ปีนี้ ปีนี้ใบไม้เปลี่ยนสี มาแค่อาทิตย์กว่าๆเองค่ะคุณผู้ชม
Wait.
หิมะก็มา ทำให้เราหมดโอกาสที่จะได้เชยชม ใบไม้เปลี่ยนสีนานๆนะคะ หิมะมาเร็วมากค่ะปีนี้ มาดามติ้งลงคลิปตอนหิมะตกก่อนแล้วนะคะ คลิปที่แล้วคุณผู้ชมท่านใดที่ยังไม่ได้ชมก็กลับไปชมคลิปที่ผ่านมาได้นะคะ
Oh, beautiful. ฮะ อ่ะไปไปไปอย่าง อืม Oh, beautiful. เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาดามติ้งจะพาฮันเตอร์เดินแบบนี้ทุกๆวันค่ะ แต่ว่า ถ้าถึงฤดูหนาวนะคะ หิมะตกหนักๆ มาดามติ้งก็ต้องงดพาฮันเตอร์เดินค่ะ เพราะว่าเดินไม่ไหวอากาศมันเย็นมากแล้วก็ หิมะมันก็เยอะด้วยเดินก็ลำบากค่ะ มาดามติ้งจะพาฮันเตอร์เดินแบบนี้ทุกวันนะคะ บางวันก็เป็นตอนเช้า บางวันก็เป็นตอนเย็นค่ะ หรือว่าบางวันก็จะไปที่ dog park เลยนะคะ ถ้าวันไหนมาดามติ้ง มีวันหยุดก็จะไปที่ dog park ค่ะ ถ้าเราเดินรอบ community นะคะ หรือว่าชุมชนที่มาดามติ้งอาศัยอยู่นี่นะคะ วันหนึ่งเราจะเดินกันประมาณสี่กิโลนะคะ คุณผู้ชม มาดามติ้งกับฮันเตอร์เดินรอบๆชุมชนที่อาศัยอยู่นี่นะคะ สี่กิโลค่ะ
ฮันเตอร์ Sit down. Good boy. Good boy. Sit down ก่อน Sit down. Sit down. Good boy. Good boy. Good boy. อ่ะ let's go. เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฮันเตอร์ เอ๊ะ <laughs> เดี๋ยว ฮันเตอร์ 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 กลับมา